ตอนนี้ หลวงปู่ทีนะอ่ะมาดูหลวงปู่ทีหน่อย นะหลวงปู่ทีมีเหรียญออกมานะครับหลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนศรีสะเกษ นะเหรียญเสมาสวยมากนะหลวงปู่ทีนะครับเหรียญเสมาสวยมากหลวงปู่ทีผมเคยไปหาท่านแล้ว องค์นี้ ท่านมีสัมผัสดีนะ สัมผัสที่6นะผมไม่รู้ว่านะท่านเวลาที่ใครไปหาท่านท่านจะรู้ถึงขนาดว่าทำอาชีพอะไรด้วยนะบางท่านท่านรู้นะว่าทำอาชีพอะไรทั้งที่ไม่ได้บอกนะหลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนศรีสะเกษนะ นี่เหรียญของท่าน นะด้านหลังเป็นพัด นะ กำลังได้รับความสนใจทีเดียวนะเหรียญสวยนะเป็นเสมาเต็มองค์ นะเป็นแบบเสมาเต็มองค์แล้วรุ่นนี้เนี่ยการลงยาเขานะ การลงยาเขาไม่ได้ลงยาแบบเยอะมากนะครับเป็นการลงยาที่มีมิติอะนะลงยาแบบขอบลงยาแบบนะองค์อะไรแบบเนี้ยนะครับนะบางทีมันก็ดูสะอาดตาดูสว่างดีนะสำหรับรุ่นนี้นะหลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนอยู่ศรีสะเกษนะครับแล้วตอนนี้นะครับหลวงปู่ทีเดี๋ยวจะมีวัตถุมงคล ออกมาให้ได้ จับจองเป็นเจ้าของได้ข่าวว่านักสร้างไปขออนุญาตแล้วหลายท่านกำลังเตรียมบล็อกเตรียมพิมพ์เตรียมชื่อเตรียมอะไรแล้วเตรียมเปิดจองสำหรับหลวงปู่ทีเดี๋ยวจะมีความคึกคักขึ้นมาแน่นอน แต่ที่หายไปนานแล้วเริ่มคึกคักกลับมาหลวงปู่เจครับหลวงปู่เจวัดป่าวิเวกธรรมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ นะหลวงปู่เจมีวัตถุมงคลออกมาเปิดให้สั่งจองอยู่ตอนนี้ ใครสนใจหลวงปู่เจอย่าสับสนนะบางคนบอกว่า หลวงปู่เจผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่หลวงปู่บุญมานะอยู่ที่วัดป่าวิเวกธรรมกาฬสินธุ์องค์เดียวกัน องค์เดียวกันหลวงปู่เจกับหลวงปู่บุญมาองค์เดียวกันแต่ว่าบางคนรู้จักชื่อว่าหลวงปู่บุญมาบางคนรู้จักชื่อหลวงปู่เจนะชื่อนะองค์เดียวกันยืนเสก นะแล้วเรื่องอักขระยันต์เรื่องอะไรโอ้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะตอนนี้เหรียญเปิดจองออกมาคนสนใจกันมากทีเดียวสำหรับหลวงปู่เจ วัดป่าวิเวกธรรมกาฬสินธุ์นะ นั้นใครสนใจหลวงปู่เจนี่ผมไล่เรียงมานะสององค์แล้วนะสององค์แล้วนะหลวงปู่ทีสำนักสงฆ์กระต่ายดอนอยู่ที่ศรีสะเกษหลวงปู่เจ อยู่ที่กาฬสินธุ์พามาชลบุรีหน่อยไหมนะชลบุรีครับหลวงพ่อหน่วยฮะ หลวงพ่อหน่วยวัดป่ายุบบุญญารามอยู่ชลบุรีนะครับวัตถุมงคลของท่านหลายรุ่นได้รับความสนใจท่านเก่งเรื่อง แป้ง นะแป้งมหาเสน่ห์นะครับท่านมีคาถาผัดแป้ง นะคาถาผัดแป้งใครไปขอได้เลยนะไปขอท่านบอกว่าขอคาถาผัดแป้งแต่ว่านะต้องอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีไม่ให้ฮะ <laughs> ต้องอารมณ์ดีผมขนาดว่านะวันที่ผมไปนะผมนะไปสัมภาษณ์ท่านนะ สัมภาษณ์ท่าน นะท่านก็นะห่มจีวรใหม่นะครับนะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวสักพักนะท่านหันไปฮะ นะหันไปนะครับแล้วท่านก็บริกรรมคาถานะบริกรรมคาถาเขาเรียกว่าคาถาผัดแป้งผมก็สังเกตท่านดูนะฮะสังเกตท่านดูตอนที่ท่านยังไม่บริกรรมคาถาเนี่ยนะครับหน้าท่านก็จะค้ำๆหน่อยนะ ค้ำๆหน่อยแต่พอบริกรรมคาถาเสร็จหันมานะครับห่มอะไรเรียบร้อยหันมาโอ้โหหน้าผ่องเลยครับนะหน้าผ่องขึ้นมาเลยครับนะผมถามว่านะ หลวงพ่อครับ นะหลวงพ่อบริกรรมคาถาบทไหนฮะท่านบอกว่าคาถาผัดแป้ง นะผมบอกขอหน่อยยังไม่ให้ <laughs> เลยไม่ได้มาเลยคาถาผัดแป้งหลวงพ่อหน่วยฮะวัดป่ายุบบุญญารามอยู่ชลบุรีเหรียญเสมาหลวงพ่อหน่วยหลังท้าวเวสสุวรรณน่าสนใจใครไปหาท่านไปบูชานะครับหลวงพ่อหน่วย นะฮะ องค์ที่3แล้ว มาองค์ที่4นะครับ หลวงปู่บุญมาสายเหนียวปราจีนบุรีตอนนี้สร้างพระองค์ใหญ่อยู่นะ หน้าสำนักสงฆ์ท่านพระองค์ใหญ่ขึ้นแล้วนะ หลวงปู่บุญมา อยู่ปราจีนอันนี้สายเหนียวจริงๆนะสายเหนียวนะครับหลวงปู่บุญมาลองไปสัมผัสดูนะ ท่านจารอักขระแล้วหลวงปู่บุญมาเนี่ยมีความละเอียดในการจารอักขระมาก วันนะเมื่อไม่นานมานี้นะผมได้มีโอกาสไปกับก๊อฟลพบุรี ก๊อฟลพบุรีเอากระเป๋าหลุย นะกระเป๋าหลุยที่เป็นกระเป๋าสะพายของผู้ชายนะฮะกระเป๋าหลุย นะหลวงปู่เอาไปให้หลวงปู่จานให้กระเป๋าหลุยนะครับหลวงปู่นี่นะจานนะบางคนเนี่ยกลัวรอยจานฮะนะกลัวรอยจานจะมาเปื้อนเปิดกระเป๋าให้จานด้านในฮะนะบางคนก็จานด้านในแต่ก๊อฟลพบุรีบอกว่าหลวงปู่จานด้านหน้าเลย จานด้านหน้าเลยนะจะโชว์นะจะโชว์ลายมือหลวงปู่หลวงปู่ก็จานด้านหน้าเลยฮะหน้ากระเป๋าหลุยฮะนะหน้าเลยหลวงปู่ก่อนจานหลวงปู่มีการวัดด้วย นะท่านกะนะ ท่านกะด้วยสายตาของท่านนะครับว่านะจานจะลงตรงไหนอะไรยังไงไม่ใช่ว่าจานกันมั่วนะครับนะออกมาแล้วไม่สวยท่านกะแล้วท่านก็จาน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 นะเขียนอักขระโอออกมาสวยเลยนะครับกระเป๋าหลุยนะฮะ นะท่านจานให้ นี่หลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนเวลาใครไปหาท่านท่านจะมีนะไม้เจิมไม้แป้ง นะท่านไม่ได้ใช้นิ้วนะเจิมนะเพราะว่ามันมีบางทีเนี่ยการใช้นิ้วเนี่ยผู้ชายก็โอเคไม่มีปัญหาแต่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้ท่านเลยมีไม้ของท่าน นะไม้ของท่านท่านเจิมฮะไม้ของท่านเนี่ย ใหญ่พอสมควรนะจิ้มทีเดียวเจิมทีเดียวเต็มหน้าผากเลยฮะ <laughs> จิ้มไปทีเดียวเจิมทีเดียวเต็มหน้าผากเลยแป้งนะนี่นะสายเหนียวของปาจีนนะครับหลวงปู่ บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองฮะ นะองค์ที่สี่ มาองค์ที่ห้าครับนะหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้ว อายุ111ปี วันก่อนผมได้ไปนั่งคุยนะคือไปนั่งคุยในกุฏิท่านแหละ นะท่าน เมตตาเล่าให้ฟังพอดีว่ากอบลพบุรีก็เข้าไปด้วยเพราะว่ากอบลพบุรีเนี่ย เคยนิมนต์หลวงปู่บุตรดาไปพิธีเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวนนะ วัดโป่งยางหลวงปู่ทวนเนี่ยนะดูแล้วอายุมากกว่านะมากกว่าหลวงปู่บุตรดานะฮะ อายุมากกว่าหลวงปู่บุตรดาแต่ว่าเวลาท่านไปเจอกันเนี่ยหลวงปู่บุตรดาเรียกหลวงปู่ทวนว่าพี่เพราะว่าท่านระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วเป็นพี่น้องกัน นะท่านรักกันมากนะ รักกันมากเลย นะที่วัด นะที่วัดป่าใต้เนี่ย หลวงปู่บุตรดาสั่งให้เจ้าหน้าที่ทำเตียงไว้ฮะ ทำเตียงไว้ให้หลวงพ่อทวนกะว่าถ้าหลวงปู่ทวนเนี่ยมาที่วัดก็จะมานอนเตียงเนี่ย ท่านบอกหลวงปู่ทวนนอนได้3 ครั้ง หลังจากนั้นไม่ได้นอนอีกเลยเพราะหลวงปู่ทวนมรณภาพ นอนได้แค่3 ครั้ง นะท่านก็นะก็เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังผมก็มีโอกาสได้เข้าไปหาท่าน นะหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้ว องค์นี้วัตถุมงคลตอนนี้ออกมาค่อนข้างจะต่อเนื่องแล้วก็ได้รับความนิยมนะทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ที่วัดคาค่ำไปด้วยผู้คน เพราะนอกจากที่จะไปเช่าบูชาวัตถุมงคล นะยังไปถ่ายรูป บันทึกภาพอะไรได้เพราะที่นั่นเขาจัดวางพื้นที่ไว้สวยมากโดยเฉพาะโบสถ์นะโบสถ์สีขาวมุกสวยจริงๆนะใครไปแล้วก็ประทับใจ นะ จากหลวงปู่บุตรดา เรามาตีระนาดไล่กันหน่อยนะครับนะหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธระยองฮะ ผมไปบ่อย นะแล้วเดี๋ยวจะต้องไปอีกแล้ววันที่1ไปอีกแล้ว นะวันที่1นี้ไปอีกแล้ว นะ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธตอนนี้มีวัตถุมงคลออกมาค่อนข้างจะต่อเนื่องแล้วก็ได้รับความสนใจ วันที่ผมจะไปเนี่ยนะครับ วันที่1มีการเสกวัตถุมงคลพระปิดตา นะพระปิดตาจะเสกวันที่1นะครับพระปิดตารวยมงคลโสรส รุ่นรวยมงคลโสรสนะครับของ หลวงพ่อรวยผมมีตัวอย่างด้วยนะมีตัวอย่างให้ท่านดูด้วย นะมงคลโสรสนะครับหลวงพ่อ รวย นะมงคลโสรสหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบ นะวัตถุมงคลให้ท่าน ได้ชมนะฮะให้ท่านได้ชม นะครับนี่ นะเป็นงานหล่อโบราณ หลวงพ่อรวยแบบหล่อโบราณ ใครยังไม่ได้มีการสั่งจองผมว่า รุ่นนี้ มีอนาคต เพราะว่าเป็นงานหล่อโบราณฝีมือช่างตุ ฝีมือช่างตุ หล่อโบราณ นะบ้านช่างหล่อ ซึ่งนะช่างตุเนี่ยเป็นคนที่ นะเก็บรายละเอียดได้ดีมากสำหรับพระหล่อโบราณนะครับนี่ น่าสนใจนะ ใครยังไม่ได้สั่งจองสั่งจองได้แล้วใครอยากจะเห็นพิธีวันที่1ผมถ่ายทอดสดให้ท่านดู เขาเสกที่โบสถ์หลังเก่า แล้วในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับในวันดังกล่าวเนี่ยเขามีพิธีด้วยนะฮะ เป็นวันปักเขตวิสุงคามสีมาอุโบสถหลังใหม่ของวัดมาบตาพุธในวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 เวลา 10:29 น.ประธานฝ่ายสงฆ์พระเทพคุณาภรณ์เจ้าคณะภาค 13 เจ้าวาดวัด เทวราชกุญชร องค์นี้ ผมรู้จักเป็นอย่างดี ท่านเมตตาผมมากแล้วก็สนิทกัน นะพระเทพคุณาภรณ์ นะท่านเคย นะเคย มอบงาน ในการทำประชาสัมพันธ์ให้ ท่านเคยอยู่วัดหัวลำโพงมาก่อน แล้วสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพระเทพ คุณาภรณ์เนี่ย สนองงาน นะทั้งสมเด็จนะสมเด็จเกี่ยวสมเด็จวัชนะ นะครับ สมเด็จวัดปากน้ำ นะครับเนี่ยฮะ นะท่านมาอยู่วัดเทวราชกุญชร สมัยเมื่อก่อนนะท่านรู้ไหมวัดเทวราชกุญชรนะ โอ้โหตอนที่ พระเทพคุณาภรณ์มาเป็นเจ้าวาดใหม่ๆนะฮะ วัดเนี่ย ชำรุดทรุดโทรมมากเป็นพระรามหลวงนะ ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็อึดอัดมาก ท่านมาเป็นท่านได้พัฒนาวัดจนโอ้โหวัดสวยงามเลย วัดสวยงามในปัจจุบันนะวัดเทวราชกุญชรนะอยู่กรุงเทพใครเคยไปบ้าง นะสวยมากนะผมเคยไปหลายครั้งหลายหนนะครับนะก่อนหลวงปู่ทิม วัดพระขาวจะละสังขารก็เคยไปที่วัดเทวราชกุญชรตอนนั้นเขาเสกวัตถุมงคลนะ ผมไปร่วมพิธีด้วย ตอนนั้นเนี่ย ต้อง นะยกทั้งรถเลยนะรถเข็นของหลวงปู่ทิมวัดพระขาว แล้วหลวงปู่ทิมเนี่ยตัวท่านใหญ่มาก นะกระดูกท่านน่ะโครงร่างท่านน่ะใหญ่มากนะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอ่ะ แต่ว่าถ้าประคองเดินท่านเดินขึ้นได้นะ แต่ว่า เขาไม่อยากให้ท่านเดินไงเพราะตัวท่านใหญ่ก็เลยช่วยกันยกนะยกรถแล้วก็ท่านไปจุดเทียนชัย นะปลุกเสกวัตถุมงคลตอนนั้นนะหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านไม่เคยปฏิเสธ งานเลยฮะ ไม่เคยปฏิเสธงานเลยนะใครนิมนต์ท่านท่านไปหมดฮะ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว ปัจจุบันสรีระสังขารท่านยังอยู่นะ ท่านเมตตามากองค์นี้ ใครเคยไปวัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะหลวงปู่ทิมฮะ นะผมพูดถึงพระเทพคุณาภรณ์ก็เลยไปถึงหลวงปู่ทิมหน่อยนะท่านมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับเป็นเจ้าคณะภาคอ่ะ เพราะว่าวัดเนี่ยวัดมาบตาพุธเนี่ยอยู่ภาค13นะภาค13เนี่ยเจ้าคณะภาค ก็ได้รับการอาราธนานิมนต์ไปเป็นประธานสงฆ์นะครับพระเทพคุณาภรณ์นะฮะ นะก็จะมีพิธีนะครับคณะสงฆ์สมณศักดิ์15รูปนะประกอบพิธีด้วยนะก็จะมีเจ้าภาพนะที่จะถวายเครื่องไทยทานเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลก็ติดต่อพระอาจารย์พิสิทธิ์ได้นะครับที่วัด มาบตาพุธนะก็จะมีการฉลอง นะกล่องธรรมดา <laughs> อย่าเอาเลยฮะกล่องธรรมดาครับนะคุณแดงนี่จะเอาหมดแล้วกล่องเกิง <laughs> นาทีนี้เริ่มหน้ามืดแล้ว <laughs> นี่ฮะนะโบสถ์หลังใหม่ นะโบสถ์หลังใหม่นะครับนี่ฮะ นะโบสถ์หลังใหม่นะครับ นะปักเขตวิสุงคามสีมาอุโบสถวัด นะหลวงพ่อรวย นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมท่านดูรายการผมเนี่ยนะท่านบอกตรงๆนะครับนะท่านได้เกจิหลายรูปทีเดียว